นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ status ตัวละคร ว่าควรต้องใส่อาวุธอะไรแล้วก็ core อะไรนะครับ คลิปที่แล้วรู้สึกหมีไปเปิด คลิปเนี่ยของตัวละครของทางทีมงานเนี่ย เสียงมันดังมากเลยนะหมีก็เพิ่งรู้คือหมีจะบอกว่าเกมนี้หมีเปิดแค่ขีดเดียวนะ วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายแบบละเอียดแบบเจาะลึกไปเลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้ไปเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเฮ้ยตัวละครนี้เป็น status นี้ต้องใส่อาวุธนี้ ตัวละครนี้ต้องใส่ core นี้นะครับ วันนี้มีของพูด 3 ข้อแบบเข้าใจง่าย ๆเลยนะ อ่ะอันดับแรกคือเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าตัวละครแต่ละตัวของเพื่อนๆเนี่ยมันใช้ status อะไร พอเพื่อนๆกดระบบฮีโร่ขึ้นมาคือตัวละครขึ้นมาเห็นไหมมันจะบอกว่าระบบแนะนำ status เห็นไหมครับคำว่า pen เนี่ยนั่นหมายความว่าเจ้าทามะเนี่ยจะใช้ค่า pen เป็นหลักเลยเห็นไหมครับ ทาม่าโลวิ่ง มี pen ทุก 5%เพิ่ม Vert โบนัส damage ทั้งทีม 1%นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติทามะมี pen เนี่ยสัก 50%ก็จะบวกโบนัส damage ทั้งปาร์ตี้ 10%ทันทีถูกไหมครับ ทีนี้พอเพื่อนๆเข้าใจแต่ละตัวแล้วอะว่าเฮ้ยตัวนี้ใช้ pen นะอะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึง 3 ตัวแล้วกัน อะอย่างอีวาอย่างเงี้ยก็จะใช้ค่า debuff เหมือน debuff damage เนี่ยเหมือนมาโก้นะแล้วก็ cri rate จะใช้ได้ 2 ค่าเลย ต่อไปก็คือนาเดียนาเดียก็จะใช้debuff damage นะครับ ต่อไปก็คือฟีโอนะฟีโอใช้ค่า pen เหมือน pen เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่บาซูก้านะครับ ก็จะเหมือนเจ้าทามานะ ต่อไปพระเอกมาโก้ก็จะใช้ debuff damage นะครับ แล้วก็แน่นอนฟีโอก็จะใช้ค่า cri rate อ่ะทีนี้พอเพื่อนๆรู้หลักๆ แล้วเฮ้ยอ๋อตัวนี้แต่ละตัวใช้ค่า status อะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนอาวุธต่อนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูค่าเห็นป่ะ ค่าที่3เนี่ยแหละมันคือค่าของอาวุธครับ อันนี้หลายคนไม่รู้นะ สมมติถ้าเกิดเพื่อนๆดูค่า attack HP pen ใช่ป่ะเท่ากับว่าจรวดทุกอันส่วนใหญ่จะเป็นค่า pen ครับ เพราะฉะนั้นค่า pen มันก็โดยตรงกับเจ้า พี่แว่นเราถูกไหม อ่ะสมมุติถ้าเกิดสมมุติหมีมาดูปืน Spark เนี่ยซึ่งเป็นปืนแจกใช่ไหมมันก็จะเป็นค่าที่3เห็นไหมครับ debuff damage ต่อไปคือปืน shotgun ก็จะเป็นในส่วน cri rate เห็นไหมทีนี้พอเพื่อนๆดูค่าเป็นเห็นไหมอัตราสังหาร เอ้ยมันต้องใส่ก่อนมันถึงจะขึ้น พอใส่มันจะขึ้นนะ พอถ้าเกิดเพื่อนๆดูค่า status ของอาวุธไปแล้วเนี่ย ที่เหลือก็คือเพื่อนๆใส่ให้ถูกถูกไหมครับ เอ้า อย่างค่า pen ก็ใส่ใคร เอ้าก็ใส่ทามะถูกไหม อย่างถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นเจ้าพระเอกอย่างเงี้ยมาโก้ใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องใส่ปืนกลถูกไหมครับ เพราะว่าปืนกลเนี่ยนี่ปืนกล Spark HM เนี่ยมันจะมีค่าเห็นไหมครับ debuff damage พอตอนนี้เพื่อนๆเข้าใจในการใส่ค่า status ตรงนี้แล้วใส่อาวุธกับตัวละครให้ถูกแล้วต่อไปก็คือเรื่อง core ต่อนะครับ core จะงงกว่านิดนึงนะ แต่ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ก็จะเก่งง่ายๆเลยเกมนี้นะครับต่อไปในเรื่อง core นะครับเพื่อนๆกดมาที่ขวาล่างเห็นไหมซึ่งตรงนี้มันก็จะบอกว่าเฮ้ยเจ้าทามะเนี่ยมาใช้ค่า pen เนี่ยเป็นหลักเลยเห็นไหม pen ทุก 5% เมื่อ word โบนัส damage ทั้งทีม 1%นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติเราไปเพิ่มค่า pen ของเจ้าทามะเยอะๆเนี่ยสมมติ pen 50% ก็ 10% เลยถูกไหมทำได้มากกว่านั้นก็ยิ่งบวกมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูในส่วนของ core เนี่ยซึ่งช่วงแรกเนี่ย มันยังไม่มี pen นะช่วงแรก core pen ยังไม่ drop นะครับเขาก็จะเลยไปใส่เป็น2ชิ้นเห็นป่ะบวกโบนัส damage แล้วก็4ชิ้นอย่างเงี้ย HP ของฮีโร่สูงกว่า 50% ก็จะบวก damage 12% ก็คือรวมกันเป็น 20% เลย แล้วก็ใส่อีก2ชิ้นก็จะเป็น RF ก็ได้ RF คือการยิงไวครับสำหรับเพื่อนๆไม่รู้นะหรือว่า crit rate ส่วนใหญ่เขาจะใส่กันแบบนี้แหละเฉพาะช่วงแรกนะ core หิ่งห้อยก่อน4ชิ้น อันนี้เราพูดถึงตัว damage นะแล้วต่อไปก็อีก2ชิ้นก็จะใส่เป็น RF หรือว่าเอาเป็น crit rate ก็ได้ในช่วงแรกเขาจะใส่อย่างนี้ก่อนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ core ประจำตัว บางอาชีพยังไม่มานะต้องไปเล่น hard ก่อนนะครับ ต่อไปวิธีการดู core อันนี้น่าสำคัญมากบางคนยังดูไม่เป็นเลยนะสมมุติทามะใช้ pen ใช่ป่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปดูค่าอื่นนี่ถูกไหมค่าอื่นเราไม่ได้ใช้ทามะมันเน้น pen ใช่ไหมล่ะเอามีก็เลื่อนไปมีเจอได้เห็นไหม core ของบิ๊กจอนเห็นไหมโอ้โหใช้ไล่กับคามะเหลือเกินเมื่อฮีโร่กระตุ้นสถานะอัปเกรดอาวุธเห็นไหม status pen จะบวก 20% เลย มันก็คือก็ทำให้เอา 5% บวก damage 1% buff ใช่ไหม 20% ก็บวก 4% เยอะไหมแล้วก็เพิ่ม damage อาวุธตัวเอง 15% แต่ว่าอย่างที่บอกคือ core บิ๊กจอนตอนนี้ยังไม่มีนะพอเราไปกดรับเห็นไหมมันจะบอกว่าเรายังไม่สามารถปลดล็อกได้ก็คือเรายังเล่นไม่ถึงนะครับ ส่วนใหญ่มันอยู่ด่าน hard นะถ้าอ้างอิงจาก save นอกนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเห็นไหม core ใส่ให้ถูกเห็นไหม เนี่ยเราก็ดูว่าเฮ้ยมันมี core อันไหนที่มันมี pen อีกหรือเปล่าถูกไหมฮะ ถ้าจำไม่ผิด core pen มันมีแค่อันสองอันเนี่ยแหละถ้ามีจำไม่ผิดนะ นี่อีกอันหนึ่งคือ core มังกรนี่ไงสองอันจริงๆเห็นไหม ใส่2ชิ้นจะบวก pen 12% เลยแล้วก็ฮีโร่ยิงกระสุนปกติที่ทามาแบบ save นอกเลยนะเขาจะใส่ core มังกร2ชิ้นครับเห็นป่ะบวก pen 12ใช่ไหมแล้วก็มาใส่อันนี้อีก 20% อันที่หมีบอกเนี่ย core มังกรเงี้ยวเงี้ยวเดี๋ยวขอเลื่อนก่อนครับ นี่เห็นไหมแล้วก็ใส่ไอ้นี่อีก 2 ชิ้นนะครับ คอบิ๊กจอร์แต่จริงๆเขาใส่คอบิ๊กจอร์4แล้วก็ใส่คอมังกรตะเกียอีก 2 ก็จะบวกแคน pen damage ขึ้นบานเลยถูกไหม12 กับ 20 ก็เป็น 32 ถูกไหมครับเนี่ยแหละทำมาเขาใส่แค่นี้ พอเพื่อนๆคือหลักๆนะการเล่นคอเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆใส่คอหลักให้ถูกก่อนถูกไหม4กับ 2 พอเพื่อนๆใส่คอหลักเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดูออฟรองครับออฟรองที่สัมพันธ์กับคามาก็คือ pen เห็นไหมถ้าเราใส่ออฟรองเนี่ยที่สุ่มออกมาเนี่ย เป็นออฟที่มันตรงกับเราเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นรูปคนบวกเลยเพื่อนๆเห็นคำว่า pen เห็นไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออะไรครับก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องใส่ออฟหลักเนี่ย4กับ2ให้ตรงกับตัวละครเราถูกไหมอย่างคามาก็มีก็แนะนำแล้ว4ใส่4ก็เป็นได้ pen แล้วก็ใส่2ก็ได้ pen อีกถูกไหมมันก็จะดึงประสิทธิภาพของตัวละครอย่างทามะเนี่ยออกมาอย่างสูงสุดถูกไหมครับแล้วก็พอเพื่อนๆใส่ออฟหลักเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ไปหาออฟรองให้รีออกมาเป็นออฟ pen แค่นั้นเองแล้วก็พยายามใส่ออฟ pen ได้ทั้งตัว แค่นั้นเองครับเห็นป่ะออฟอื่นมันจะไม่ขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ตรงจากคามะ แต่คือมันก็บวก status นั่นแหละมันก็บวกนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่สอดคล้องกับตัวละครถูกไหม ต่อไปนะครับก็อันนี้ตัวฮอตฮิตอยู่แล้วแหละอย่างน้องอีวาเนี่ยนะ เห็นไหมครับอีวาก็จะใช้ Energy Lock เนี่ยอีวาเกนเนี่ย เอาง่ายๆก็คือถ้าเราต้องหาค่า debuff bonus damage ทุก 5% เห็นไหมครับเพิ่ม damage แม่เหล็ก 2.5 แม่เหล็กก็คือเวลาเรากด skill ไปมันจะเป็น skill AOE กว้างเลยครับแล้วเวลาใครอยู่ในวงเนี่ยเวลาน้องอีวายิงเนี่ยมันจะชิ่งโดนหมดเลยนะ ก็คือถ้าเกิดเราอยากได้ damage เพิ่มเราก็ต้องไปหาค่า debuff bonus damage ถูกไหมครับสมมุตินะมียกตัวอย่างทุก 5% ได้ damage 2.5 ใช่ป่ะเกิดเราหาได้สัก 50% ก็ 50% ก็ประมาณคูณ 10 อ่ะคูณ 10 ก็กลายเป็น 2.5 กลายเป็น 25% เยอะไหมแรงขึ้นเยอะมากเลยนะถูกไหม อ่ะอันนี้เราก็ต้องไปดูต่อครับว่าเฮ้ยอีวาเราก็ต้องไปหาอะไรที่มัน debuff damage ถูกไหมเอ้ยแต่ debuff damage ตอนนี้มีแล้วมั้ง เอ๊ะ debuff damage อ่ะถูกแล้วอ๋อมันเป็น debuff bonus damage นะต้องอ่านให้ดีด้วย นี่อันนี้ก็มีอยู่แล้วครับเนี่ยคอฮาร์ดเอ๊ะตอนนี้มายังวะอ๋อยังไม่มาต้องปลดก่อนนะนี่ครับเห็นไหมคอฮาร์ดเนี่ยเห็นไหม debuff damage bonus เพิ่ม 8% เห็นไหมเราก็ต้องไปหาให้ตรงกับตัวของน้องเขาแค่นั้นเองเห็นไหม อันนี้เราก็ใส่2ก่อนเลยอ่ะเราก็ไปหา debuff bonus damage ต่อนะครับอ่ะเห็นไหมเจอแล้วคอล่ามังกรใส่อีก2คือ ถ้าอย่างเป็นตัวพวก buff ตัวอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะใส่แค่2ชิ้นแต่ใส่เป็น3คอหรือไม่อาจมันต้องดูอ่ะบางคอมันก็มีใส่4ชิ้นมันก็บวกเยอะนะครับ อ่ะเห็นไหมเมื่อฮีโร่อยู่ในทีม debuff damage bonus ของฮีโร่ในทีมอันนี้ก็เหมาะกับน้องนะเนี่ยจะใส่เป็น 2-2-2 ก็ได้หรือว่าจะใส่ 4-2 ก็ได้พยายามขอแค่อย่างเดียวคือใส่ให้ตรงตัวละครก่อนถูกไหมครับพอเราใส่ตรงตัวละครเสร็จเพื่อนๆก็ไปหาออฟลองของ core พวกนี้ให้มันเป็นอะไรของอีวาก็จะกลายเป็น debuff damage bonus ถูกไหม เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน ต่อไปน้องดาเดียนะน้องดาเดียก็ debuff damage bonus ก็ใส่เหมือนอีวาเลยก็เป็นเซตเดียวกันเลยก็ได้ครับ Debuff bonus damage มาโคก็ debuff bonus damage เหมือนกันนะใช่ไหมพระเอกอะถ้ามีจำไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่คนชอบเล่นตัวนี้เยอะอะ debuff damage bonus เหมือนกันเลยครับเพราะนั้นมาโคก็จะเน้นใส่เป็น core ที่มีค่า debuff damage bonus เป็นหลักถูกไหมเพื่อนๆก็ไปคือถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่ drop เนี่ยก็อย่างที่มีแนะนำครับก็ให้ใส่เป็นพวก Attack 4 ไปก่อนก็ได้แล้วก็ใส่ Ki 2หรือไม่ Attack 4 แล้วก็ RF 2 ก็ได้คือตอนนี้ถ้าเกิด core ที่มันยังไม่มาของตัวเราเราก็ใส่อะไรที่มันบวกโจมตีทำให้เรายิงแรงไปก่อนถูกไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนตอนหลังนะครับประมาณนี้นะ เอาแบบเข้าใจเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดอีกตัวหนึ่งแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ มีตัวไหนที่เขาใช้ชอบใช้กันบ้างหมีก็หมีมีตัวแค่นี้แหละ หลักๆมันก็มีแค่นี้เนี่ยเพนมันก็ใส่เหมือนไอทามะเหมือนกันอะหลักๆอะนะ เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยครับคิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์ทั้งการใส่อาวุธเลือกใส่อาวุธแล้วก็ status ถูกไหมครับ status อาวุธดูยังไงมีวิธีดูอีกแบบหนึ่งอันนี้สำหรับเพื่อนๆไม่รู้คือดูที่ passive นะครับ นี่ให้เรากดคำว่าเลื่อนขั้น อันนี้เราดูอันนี้ดู passive ง่ายกว่าถ้าเกิดบางทีเพื่อนๆงงนะเอาใครดีเอาน้องฟิโอแล้วกัน คือไอตัวม่วงหมีมันยังไม่ปลดเลยมันยังใส่ปืนไม่ได้นะมันยังปลด passive ไม่ได้ก็เลยเอามาเป็นน้องฟิโอแล้วกัน ซึ่งน้องฟิโอหมีปลด3เลยเห็นไหมนี่เราอ่านได้เลยครับเห็นไหมเอ้ยไม่เอามาโก้ของพระเอกดีกว่าง่ายดี สมมุติ เวลาเพื่อนๆปลด passive เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมมันจะมีให้เราใส่ไว้ของ skill นั้นเห็นไหมกระตุ้น2กระตุ้น3กระตุ้น4กระตุ้น5วิธีที่เราจะปลดก็คือให้เพื่อนๆกดคำว่าเปิดใช้เงื่อนไขเห็นไหมมันจะมีบอกเลยเห็นไหมแสดงว่ามาโก้เนี่ยพระเอกเนี่ยน่าจะถนัดปืนพวกปืนกล2มือถูกไหมเพราะว่าสังเกตคือเวลามาโก้ใช้ไม้ตายมันจะเอาปืนกล2ข้างยิงตลอดถูกไหมนี่ตอนนี้หมีมีปืนกลเนี่ยที่เป็นขั้นส้มใช่ไหมเห็นไหมพอเราเอามาใส่ตรงนี้ไปมันจะกลายเป็นขั้น3เลยเห็นไหมครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะหาปืนสุดยอดของเจ้ามาโก้พระเอกเนี่ยก็หมายความว่าเพื่อนๆก็ต้องใส่ปืนทองเห็นไหมปืนทอง3ดาวเลยเนี่ยขั้นสุดท้ายเลย Vortex MHG ก็คือเพื่อนๆต้องไปหาปืนทองเลเวล4มาก่อน1ดาวครับแล้วเพื่อนๆก็ไปหาซ้ำมาอีก2อันมันก็จะปลดซ้ำอันหนึ่งก็คือ1ดาวถูกไหม2อันก็กลายเป็น3ถูกไหมต้องปลด3ดาวเพื่อนๆถึงจะสามารถปลด skill level 5ได้ก็คือเวลาเรากระตุ้นเนี่ยและผิดพันเนี่ยลดลงไป11ครั้ง แต่คือจริงๆมันเกิดง่ายนะ เพราะว่าอย่าลืมว่ามาโก้มันยิงปืน M16 ถูกไหมทีเนี้ยคือมาโก้ยิงทุก 15 ครั้งเนี่ยกระสุนหมัดพิเศษ 2 นัด เมื่อโดนสร้าง damage จาก Attack 10%ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆปลด skill ตรงนี้ได้เห็นไหมสมมติเลเวล5ก็จากการกระตุ้นจาก 15 ครั้งก็จะเหลือแค่ 11 แค่นั้นเองเห็นไหมมันก็จะดีกว่าเดิมนะ และเช่นเดียวกันของฟีโอเพื่อนๆก็สามารถกดดูได้เลยฟีโอคนก็ชอบเล่นเยอะ เห็นป่ะของน้องเนี่ยจะถนัดบาซูก้าจริงๆเรามากดดูตรงนี้ก็ง่ายว่าตรงนี้ก็ได้ครับว่าเออมันง่ายอะคือมันขึ้นรูปอาวุธให้ดูมันเข้าใจง่ายกว่าถูกไหม แต่คือหมีก็อยากแนะนำ status ตรงตัวละครให้เลยมันจะดูตรงนั้นมันจะเข้าใจง่ายด้วยแหละเออเพราะว่าเห็นไหมมันก็จะบอกเฮ้ย status ตัวนี้ใช้ค่าอะไรค่า pen ค่า debuff damage อย่างเงี้ยหรือว่าเป็นในส่วนค่าอื่น เห็นไหมอันนี้มันก็จะบอกเลยอ่ะอย่างหมีตอนนี้หมีมีบาซูก้าอินเดอร์เนี่ย ขั้นส้มใช่ไหมเห็นไหมหมีก็จะปลดเลเวล3ถ้าเกิดสมมติหมีอยากจะปลดเลเวล5ปลดเลเวล4หมีก็ต้องไปหา บาซูก้าทองให้ได้ก่อนเนี่ยไอเฮเตอร์คอบาซูก้านะแล้วหมีก็ต้องไปหาอันเนี้ยซ้ำอีก2ชิ้นเพราะว่าต้องปลดดาวถึงจะเปิดขั้น 5 ได้ถูกไหมครับนี่ skill ฟีโอไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ skill ฟีโอมันเอาไว้ combo ตัวอ้วนมากกว่าเห็นปะโอกาส drop อาหารเพิ่มเรากินอาหารเยอะตัวเราก็อ้วนเร็วประมาณนี้นะครับ คือแต่ละตัวมันก็มีจุดเด่นของมันนะเนาะ อันนี้หมียังไม่ปลดเลย อันนี้หมียังไม่ปลดแต่เพื่อนๆสามารถดู status ได้เห็นไหม ของน้องหัวเหลืองนางเอกอีกคนนึงอ่ะหมีลืมชื่อแล้ว ใช้ถนัดปืนอะไรเห็นไหมครับคือปืนไฟนะเห็นไหมเพื่อนๆลองสังเกตได้เลยเห็นไหมเขาก็จะมีบอกว่าอ๋อชื่ออะไรนะหมีลืมแล้ว อิลิอิลิอ่ะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้หมีพูดแบบละเอียดโคตรเลยนะคิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์เพื่อนๆแล้วแหละน่าจะเริ่มรู้แล้วเฮ้ยอ๋อ เออเจ้ามาโก้มัน status อย่างนี้นี่ว่าพี่แว่นเรา status อย่างนี้นี่ว่าแล้วก็อาวุธที่เหมาะกับตัวละครนั้นคืออะไรถูกไหมครับแล้วก็การใส่ core หลักเราควรต้องใส่อะไรให้ตรงก่อน4กับ2ถูกไหมครับพอเราใส่4กับ2เสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาออฟรองต่อถ้าเราสามารถเข้าใจตรงนี้ได้เกมจะเล่นง่ายเลยครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอ๋อแต่ว่าเรื่อง core แรกๆเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่าเรายังไม่สามารถไปหา core ที่ใส่เป็นหลักของเราได้ถูกไหมเราก็อาจจะใส่ในส่วน Attack 4 ไปก่อนเออแล้วก็อาจจะใส่คีย์2หรือไม่ก็ RF 2 ไปก่อนก็ได้ทดแทนไปก่อนนะช่วงนี้นะ เผื่อมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับผม อายุอายุอายุ